ทำงานออฟฟิศมาตลอดประมาณ 20 กว่าปี เรารู้สึกว่าความปลอดภัยเรามันค่อยๆลดลง ทีนี้เวลาเรากลับมาพักผ่อนที่บ้านช่วงเสาร์อาทิตย์วันหยุดเนี่ยเราก็กลับมาอยู่กับต้นไม้ใบหญ้าผักสวนครัวที่บ้านที่เราลองเริ่มปลูกหัดปลูกดูเรารู้สึกว่าเรามีความสุข เราปลูกกินเองเราไม่ได้ใช้สารเคมีเรารู้สึกมันดีอ่ะทีนี้พอเริ่มปลูกสักอย่างสองอย่างเรารู้สึกว่ามันน่าจะใช่นะอาชีพเกษตรกรที่พ่อแม่เราทำตั้งแต่เราเห็นมาตั้งแต่เกิดมาตอนที่เราไม่ชอบเนี่ยตอนนี้เรากลับเริ่มชอบแล้วเราคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ยืนยาวได้ พี่ก็เริ่มจากการที่พี่แปรรูปฟักข้าวก่อนจากน้ำฟักข้าวน้ำมะนาวโห่พี่ก็ทำสบู่ฟักข้าวแล้วก็มีแปรรูปมะนาวโห่เป็นผลิตภัณฑ์อื่นอย่างเช่นแยมมะนาวโห่การเชื่อมมะนาวโห่หรือว่าจะทำเป็นมะนาวโห่แช่อิ่มแล้วก็มีชาสมุนไพรอย่างเช่นชาใบครูชาใบหม่อนชาดอกอัญชันชาใบฟักข้าวเพราะว่าเราจะมีสมุนไพรที่บ้านเราเยอะมากหลากหลายชนิดมากเราก็จะดูว่าสมุนไพรแต่ละชนิดเนี่ยมันเหมาะที่จะเอาไปแปรรูปเป็นสินค้าตัวไหนเราก็ค่อยๆศึกษาเรียนรู้จากการที่เราไปเรียนรู้จากในกลุ่มเพื่อนๆยัง Smart Farmer บ้างที่ม.เกษตรกำแพงแสนศูนย์ฝึกอาชีพตรงนั้นบ้างหรือว่าจากอินเทอร์เน็ตหรือว่าจากเพื่อนๆฝูงเนี่ยเรามาลองเรียนรู้แล้วก็ลองหัดทำลองทานเองแล้วก็แจกจ่ายแล้วก็ขายทีนี้มันทำได้ไงคะเราก็เลยทำทีละอย่างสองอย่างจนตอนนี้เนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์หลากหลายมาก แต่ว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์หลักของเราก็จะเป็นน้ำตาลที่บ้านเนี่ยเราก็จะมีปลูกอ้อยส่งโรงงานแต่ว่าเราก็จะมีแบ่งส่วนหนึ่งที่ปลูกอ้อยแล้วเราแปรรูปเองแล้วก็ปลูกแบบอินทรีย์ไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆหรือปลูกแบบธรรมชาติจากนั้นเราก็ลองมาทำน้ำตาลแบบไซรัปนะคะไซรัปเนี่ยมันใช้แทนน้ำผึ้งใช้เติมชากาแฟหรือว่าใช้แทนน้ำเชื่อมทั่วไปแต่ว่ามันความหวานมันจะกลมกล่อมมันจะไม่หวานแหลมเหมือนน้ำเชื่อม แต่ว่าหวานพอๆกับน้ำผึ้งอะค่ะคนที่ไม่ชอบน้ำผึ้งก็น่าจะใช้แทนได้แล้วก็ตัวนี้นะไม่ได้เติมสารเคมีเลยหลังจากที่เราทำน้ำเชื่อมไซรัปได้แล้วเนี่ยเราลองดูว่ามันจะทำเป็นน้ำตาลลักษณะอื่นได้ไหมเราก็มาทำเป็นน้ำตาลผงน้ำตาลผงตัวนี้เนี่ยก็คือมันก็ใช้เป็นน้ำตาลคล้ายๆโอทึงอะค่ะแต่ว่ารสชาติมันจะนุ่มนวลกว่าแล้วก็เป็นความธรรมชาติมากกว่า สำนักงานเกษตรก็คือจะมีส่งเสริมในเรื่องของแพคเกจจิ้งนะคะเพราะว่าเราจดเป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วก็มีในเรื่องของการอบรมต่างๆแล้วก็มีการออกตลาดออกร้านต่างๆก็จะชักชวนกันไปออกร้าน คนไทยจะมีพื้นฐานเป็นเกษตรกรแต่เรามักมองว่าอาชีพเกษตรกรคือไม่ยั่งยืนแต่เราต้องศึกษาอย่างจริงจังโดยเริ่มต้นอยากเราปลูกเองกินเองหรือศึกษาจากศาสตร์พระราชาก็ได้ค่ะเป็นเหมือนกับบันไดก้าวขั้นพอกินพออยู่พอใช้พอลมเย็นโดยที่เราจะปลูกต้นไม้แบบ3อย่างประโยชน์4อย่างเพื่อจะได้ใช้ประโยชน์จากต้นไม้ที่เราปลูกทุกอย่างเลย